สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ซ่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอยวันนี้ วันที่ห้าเดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับผม เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เข้าสองนอยนะ อ่าเข้าเป็นฮานอยเฉพาะกิจ แล้วก็ฮานอยปกติ อ่า ไม่ได้ลงอยู่ที่ซ่องนี้นะครับผม เอ่อลงอยู่ที่ซ่องสำรอง ไม่เห็นอยู่ที่ซ่องนี้ก็ไปที่ซ่องสำรองนะครับผม ซึ่งซ่องว่าวิเคราะห์ตัวเลขครับผม อ่ะก็มาตามกันต่อนะครับผม มาตามงวดนี้กันต่อ ฝากกดไลค์กดติดตาม อ่าฝากดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผม อ่ะมารับชมตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับก็มาดูฮานอย สูตรเม็ดเดียวกันก่อนนะครับผม หรือว่าฮานอยรวมนอยนะ ฮานอยรวมนอยสามนอย สามฮานอยนะ พิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี สามนอย อ่ะเด่นวันนี้ เด่นวันนี้ผมให้เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับผม ก็จะมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ด ห้าเจ็ดหก เจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ สามห้านอย วันที่ห้าเดือนห้าหกเจ็ด โอเคครับผมฮานอยนะครับฮานอยรวมนอย ก็จบลงไปแล้วครับผมต่อไป ต่อไปก็เป็นแยกนอยนะครับผม แยกนอยนี่มี แยกนอยครับผมมีสี่นอยนะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี อ่ะมาดูฮานอยเฉพาะกิจ เฉพาะกิจนะครับเด่น เด่นเก้านะครับผมเก้ากับเจ็ด เก้ากับเจ็ดนะครับก็จะมีเก้าสี่ เก้าสี่เก้าห้า เก้าสอง เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสอง เก้าสามเจ็ดสาม กันนะครับผมเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตัวฟันเลขเจ็ดครับผม เจ็ดสี่เจ็ดสอง เก้าสี่ เจ็ดสี่เจ็ดสองแล้วก็เก้าสี่นะครับผม ฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจก็จบลงไปแล้วต่อไป ต่อไปเป็นฮานอยพิเศษ พิเศษ อ่ะเด่นนะครับผมสี่กับเจ็ด สี่กับเจ็ด สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง ส่วนเจ็ดนะครับผมเจ็ดสาม เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง กันด้วยกันไว้ด้วยนะครับผมก็จะมี สี่หก เจ็ดหก สี่ศูนย์แล้วก็สี่เจ็ด ตัวฟันเลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งแล้วก็สี่สอง เจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สี่สองนะครับผม ฮานอยพิเศษนะครับก็ มีเท่านี้ครับผม ต่อไปก็จะเป็นฮานอย ปกตินะครับผม ฮานอยปกติวันนี้ผมให้ สี่ กับเจ็ด สี่กับเจ็ด สี่สอง สี่สอง สี่หก สี่ห้าครับผม อ่ะเจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดห้า กันไว้ด้วยนะครับผมสี่เก้า เจ็ดเก้า สี่ศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตัวฟันเจ็ดนะครับผมเจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดห้า โอเคครับผมฮานอยนะครับพิเศษอ่าไม่ใช่ฮานอยปกตินะครับผมก็จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี วันนี้เด่นนะครับผม เด่นเจ็ดแล้วก็เด่นแปด เจ็ดกับแปดก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหก แปดสามแปดสองแปดหก เจ็ดเก้าครับผม แปดเก้า เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดศูนย์ ตัวฟันเจ็ดนะครับผม เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหก แล้วก็แปดสาม อ่ะโอเคครับผม ก็จบไปแล้วครับผมฮานอย ของวันที่ห้าครับผมวันที่ห้าเดือนห้านะครับนะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ